โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีคลึงเน้นทีมเดียวพี่จะเลือกเกมเวลาตี 2ตรงนะครับโคปาอิตาเลียในรอบรองชนะเลิศนัด 2 โบโลญญาจะเปิดบ้านเจอเอ็มโปลีนะครับนัดแรกโบโลญญาบุกถล่มมาก่อน 3-0 ครับคุมความได้เปรียบไว้เยอะมากนะครับโบโลญญาเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะอินเตอร์ 1-0 ในลีกรั้งอันดับ 4 ในเซเรียอาแม่มีลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกนะครับวินเซนโซ อิตาเลียโนครับไม่มีลุยส์เฟอร์กูสันนี่ยังเจ็บแต่ว่าแกนหลักที่เหลือพร้อมหมดเลยนะครับด้านกลางอย่างเรโมฟรอยเลอร์มิเชลอาร์บิเชอร์แนวรุกริคาโดโอโซรินีนะครับนัดที่แล้วก็ยิงประตูชัยใส่อินเตอร์ซานดิเอโกคาสโตดานเอนดอยเบนจามินโดมิงเกสกองหน้าชิดดาลิงกาเป็นตัวเลือกหมดเลยนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่เอ็มโปลีล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอเวเนเซีย 2-2 ยังอยู่รองบ๊วยของเซเรียอายังต้องลุ้นหนีตกชั้นนะครับโรเบโต อเวอร์ซากุนซือครับก็มีตัวหลักๆอาเบโต กราซี่กับเลียมเฮนเดอร์สันคุมตรงกลางนะครับแนวรุกก็ฟาซินนี่เซบาสเตียนเอสโปซิโตข้างหน้าเป็นลอเรนโซโคลมโบครับเจอกันฤดูกาลนี้ในลีก 2 นัดเสมอ 1-1 ทั้งเย่าและเยือนก่อนเกมโบโลญญาเป็นต่อนะครับเงื่อนไขโบโลญญาเนี่ยแพ้ 2 ลูกยังเข้าชิงเลยครับนัดแรกตุนมาเยอะส่วนเอ็มโปลีไม่มีทางเลือกต้องบุกมายิง 3 ลูกซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับถ้าดูจากฟอร์มอะไรด้วยครับเอ็มโปลีเนี่ย18 นัดหลังสุดในลีกไม่ชนะเลยครับน่าจะเอาพลังงานที่เหลือเนี่ยไปลุ้นในการหนีตกชั้นในลีกมากกว่าวัดใจโบโลญญาครับที่เห็นมองว่าอาจจะ rotation มากแต่น่าจะย้ำแค้นครับการันตี 1 ประตูลุ้นประตูที่ 2 นะครับให้เชียร์โบโลญญาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย